ลือแรงมากติ๊กเจษฎาพรเตรียมนำลมพัดผ่านดาวไปสร้างละครป้อนช่อง7สี ถือเป็นข่าวลือที่ค่อนข้างฮือฮาไม่น้อย ว่าววินิจฉัยกุลหรือคุณหญิงวินิตานักเขียนชื่อดัง และศิลปินแห่งชาติได้ออกมาเปิดเผย กับสมาชิกเว็บไซต์พันทิป .com อย่างคุณผู้สาวเมืองยศว่าใจอ่อนยอมขายลิขสิทธิ์หนึ่งในนวนิยายขวัญใจนักอ่านอย่างลมพัดผ่านดาวให้กับติ๊กเจษฎาพรผลดีนำไปสร้างเป็นละครหลังคุณหญิงไม่อนุญาต ขายลิขสิทธิ์เรื่องนี้ให้ผู้จัดละครรายใดที่เคยยื่นซื้อเข้ามาเลยเพราะเป็นหนึ่งในบทประพันธ์ที่รักมาก แต่เพราะเห็นถึงความตั้งใจของคุณติ๊กจึงยอมขายให้และเป็นที่ฮือฮาเพิ่มขึ้นไปอีกเมื่อหนุ่มติ๊กเตรียมนำลมพัดผ่านดาวไปสร้างป้อนให้วิกหมอชิตซึ่งอนุมัติเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหากข่าวลือนี้เป็นจริงก็ถือเป็นการ comeback วิกหมอชิตในรอบหลายปีของติ๊กเจษฎาพรหลังเคยร่วมงานในฐานะนักแสดงในละครปริศนาและนางสาวจริงใจกับนายแสนดีซึ่งอย่างไรก็ตามก็ต้องรอติดตามความชัดเจนอีกครั้งว่าข่าวลือนี้จะจริงหรือไม่นั่นเองล่ะค่ะ